เดี๋ยวรอไปรับข้าวนะลูกไปนั่งรอในห้องรับข้าวนะลูกนะ เออไปรวมเด็กหน่อยครับ ยินดีด้วยครับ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 ยินดีด้วย ยินดีด้วยครับยินดีด้วย ยินดีด้วย
เดี๋ยวไม่มีรูปไม่ใช่อะไรขอบคุณทุกคน เดี๋ยวไม่มีรูปขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนเดี๋ยวไม่มีรูปเดี๋ยวไม่มีรูปขอบคุณทุกคนครับตีมือเอ๊ะเอ๊ะแค่ไม่
เอ๊
ขอนแก่นเว้ย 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 หนองบัวเว้ย ช่วยบอลเรา
ครับ
อ่าคราวนี้เก็บอุปกรณ์ครับเก็บอุปกรณ์